การไฟฟ้าแจงชัด ค่าไฟแพง เหตุอากาศร้อน หนุ่มอุดรงง บิลแพง สี่ เท่า วอนรัฐเห็นใจคนอยู่บ้าน หลังจากโลกออนไลน์มีผู้ร้องเรียนค่าไฟแพงเกิน จนเป็นกระแสที่พูดถึงแล้ว มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าค่าไฟฟ้าขึ้นเหมือนกัน สาวรายหนึ่งในจังหวัดนนทบุรีตกใจกับค่าไฟ เพราะพุ่งกระฉูดจากเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง บาท แต่บิลแจ้งหนี้ค่าไฟกลับสูงถึง ห้าพันสองร้อยสิบเอ็ด บาท ทำให้สาวเจ้าโพสต์ภาพลงสื่อโซเชียล และได้รับการแชร์ออกไปจำนวนมาก ขณะที่ผู้ใช้ Facebook นาทีทวีสิทธิ์โพสต์ข้อความระบุว่าค่าไฟจากเดือนละ หนึ่งพันแปดร้อย เป็น สามพันแปดร้อย ตอนนี้ หกพัน ถ้วน ต่อให้ใช้ไฟเพิ่มอีกเท่าตัว ติดแอร์เพิ่มอีก สาม เครื่อง ตู้เย็นอีก สอง เครื่อง มันก็ไม่น่าเด้งมา สามถึงสี่ เท่า ไปร้องเรียนอะไรได้ไหม นายนนททีอายุ สามสิบเอ็ด ปี เจ้าของสถานบันเทิงในเมืองอุบลราชธานีเล่าว่า หลังจากตนได้รับบิลค่าไฟ เมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาถึงกับตกใจ เพราะค่าไฟเพิ่มขึ้นเป็น หกพันสองร้อยห้าสิบสาม บาท ส่วนค่าไฟเมื่อเดือนมีนาคมก็เพิ่มเป็น สามพันเก้าร้อยสี่ บาท ซึ่งก็พอรับได้ เพราะทุกเดือนครอบครัวจะจ่ายค่าไฟฟ้าเฉลี่ยไม่เกินเดือนละ สองพัน บาท แต่มาช่วงเดือนมีนาคมก็เข้าใจว่ารัฐบาลสั่งหยุดทุกอย่างให้ประชาชนอยู่บ้าน ซึ่งค่าไฟฟ้าก็คงต้องเพิ่มเป็นธรรมดา แต่เดือนเมษายนถึงกับงงมาก และไม่เข้าใจว่าทำไมค่าไฟถึงเพิ่มขึ้น สามถึงสี่ เท่าตัว หลังจากโพสต์มีการแชร์ไปมาก เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สาขาอุบลราชธานี ติดต่อมาสอบถามข้อมูลในการใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน และพฤติกรรมการใช้ไฟ รวมทั้งตรวจสอบไปยังเจ้าหน้าที่บันทึกมิเตอร์ไฟฟ้าด้วย ซึ่งทุกอย่างก็ตรงตามระบบใบแจ้งยอดค่าไฟฟ้าทั้งหมด ตนจึงเป็นหนี้ หกพันสองร้อยห้าสิบสาม บาท และต้องจ่ายตามระบบ อยากให้รัฐบาลช่วยเหลือ ตอนนี้ตนไม่ได้ขายของ แต่ต้องมาแบกรับภาระค่าไฟฟ้าที่ไม่สอดคล้องกับสภาวะปัจจุบัน